แรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกฮะ ก็ได้ออกมาบอกว่าหมอชลน่านเนี่ยไปได้กลิ่นมาจากไหน จมูกอักเสบหรือเปล่า พูดแบบนี้สร้างกระแสขึ้นมาเองนะแล้วได้กลิ่นมาจากใครได้กลิ่นมาจากโทนี่หรือเปล่า ยืนยันว่าไม่มีประเด็นแบบนี้แน่นอน รวมไปถึงที่มาด้อยค่าการไปเยือนซาอุเนี่ยนะ การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดประสบผลสำเร็จแล้วสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์กับประชาชน นะทำไมต้องมาด้อยค่าการทำงานกันแบบนี้ ที่คุณหมอชลน่านออกมาพูดแบบนี้เนี่ย เป็นการทำหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน แล้วเอาสมองส่วนไหนมาคิดเอาจมูกแบบไหนมาดมกลิ่นถึงได้กลิ่นรัฐประหาร หรือว่านายใหญ่ทางไกลส่งกลิ่นเน่าๆมาให้พูดหรือเปล่านะขอเถอะช่วยคิดดีๆเพื่อชาติบ้านเมืองบ้าง
ค่ะ
อันนี้คุณแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกตอบโต้ เลขาธิการพรรคพลัง